สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่จอยบ่ได้พาพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า แต่ว่าแม่ใหญ่จอยจะพาพี่น้องมากินของแซ่บๆจ้าพี่น้อง กุ้งนึ่งจ้าพี่น้อง เขาเอิ้นกุ้งอีหยังก็แม่ใหญ่จอยก็ลืมจ้า กุ้งนึ่งกินกับผักคอสสดๆกรอบๆพี่น้อง มีบักถั่วนำเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันพี่น้อง มาเด้อจ้า อุ้ยพี่น้องฮ้อน ตำน้ำจิ้มเอง ตำแจ่วเองพี่น้อง แจ่วซีฟู้ดตำเอง แซ่บๆพี่น้องมาเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดนะจ๊ะเนาะ เฮาก็หาเมนูแซ่บๆกินพี่น้อง เมนูวันหยุดนะจ๊ะเนาะ ซื้อมานึ่งกินกับครอบครัว กินได้หลายๆคนพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ 1 กิโลหนึ่ง 2 กิโลก็กินจนอิ่มพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ คำแรกแหกหมาน สุดยอดพี่น้อง น้ำจิ้มตำเองแซ่บ กุ้งสดดีพี่น้อง ถ้าไปกินทะเลก็จะได้กินกุ้งตัวใหญ่เนาะ ได้กินกุ้งแม่น้ำเนาะ อันนี้กุ้งซื้อมาตลาด จากตลาดพี่น้อง ผักสดกรอบๆพี่น้อง เสียงปอกๆแป๊กๆนั่นเพิ่นพากันมาอันนั้น ถางหญ้าพี่น้อง มาถางหญ้าดูดูในซอยนี่ ได้ยินเสียงนั่น ถางหญ้านำข้างทางตัดต้นหมอกต้นไม้นำข้างทางในซอยนะจ้ะ แต่ว่าซอยนี่มาดูกว่าหมู่ เสียงก็อาจจะดังนิดนึงเด้อพี่น้อง แม่จอยหนึ่งกับหนึ่งใส่ ใบมะกรูด ใส่หัวไชไคร้ แล้วก็ใส่ผักชี ให้มันมีกลิ่นหอมนะพี่น้อง คันมีใบตังโอก็ใส่ใบตังโอก็ได้พี่น้อง มันจะหอม แม่จอยลืมซื้อมา สะใจพี่น้อง เผ็ดสะใจคัก วันหยุดเนาะมื้อนี้พี่น้องเนาะวันเสาร์เนาะ วันหยุดของพี่น้องหลายๆคน หาเมนูแซ่บๆกิน เอาผักกินแก้เผ็ดไปนำพี่น้อง คนถางป่าก็ได้เนาะ มาตอนใดก็บ่มาเนาะ มาถางตอนข่อยถ่ายคลิปพอดี <laughs> เสียงก็จะดังนิดนึงพี่น้อง มือลุยพี่น้องลุย ลุยลุย แซ่บพี่น้อง แซ่บนำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเฮาตำเอง มักรสชาติแบบใดเฮาก็ปรุงเอา แซ่บ สะใจ นี่พี่น้อง ใกล้ๆ กินผักไปนำพี่น้อง อาศัยได้กินผักไปนำเนาะ กินผักหลายๆ มีประโยชน์ โอ้ย เผ็ดแล้วพี่น้องมัน เผ็ดคักแล้วบาด จ้าพี่น้อง อู้ สะใจคักพี่น้อง เผ็ดสะใจคักจ้า ไผมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ แม่ใหญ่จอยก็ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยนะจ้าเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ผิดพลาดประการใด กินมูมมาม กินบ่สุภาพ แล้วก็มีเสียงดังรบกวน แม่ใหญ่จอยต้องขอโทษขออภัยหลายๆ จ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า